สวัสดีค่ะ เข็มทอง ชาแนล ยินดีต้อนรับนะคะ วันนี้เราก็ยังไม่เสร็จนะคะ ทำความสะอาดโบสถ์ค่ะ วันนี้มีรอบด้านข้างค่ะ ทำรอบข้างค่ะ มีแตนด้วยนะคะ แต่เราก็เว้นไว้ ต่างคนต่างอยู่ค่ะ อย่าไปแสะแตนเด้อ อยู่ไกลๆเพิ่น กลัวเพิ่นตกใจ นี่ตรงอุ่มเขียวๆนี่แตนนะคะ ก็ต่างคนต่างอยู่ ก็เว้นบ้านไว้ให้เขา รอบข้างแล้วก็เสร็จค่ะ แล้วก็เหลือข้างในนะคะ แต่ยังไม่ขึ้นไปค่ะ แต่ขึ้นพรุ่งนี้ค่ะ แต่ลมพัด ยายลมพัดมาแล้ว เร็วๆ
อืม
แต่ไม่เป็นไรหรอกบุญรักษา ในที่สุดเราก็ทำสำเร็จใช่ไหมยาย
ค่ะสำเร็จค่ะ เอาบุญน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อได้บุญน้ำกันเด้
ถ้าใครเข้ามาดูแล้วก็อย่าลืมอนุโมทนาบุญด้วยกันนะคะ
อ แตนเออเตือนแล้วค่ะวัน
เมื่อวานนี้
ตะกี้ฮอกก็ไม่ฮอดแตน
เมื่อวานนี้ยังรกอยู่เลยนะคะ แต่วันนี้เรียบร้อยแล้วค่ะ เหลือแต่ข้างในโบสถ์ค่ะ
นี่เรียบร้อยแล้วค่ะ ทีนี้บุญง่ายเกิดขึ้นค่ะวันที่สามค่ะ ที่สามทีนี้บุญบวช ลูกนายอำเภอค่ะ สำเร็จสำเร็จ
ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จก็อยู่ที่นั่นนะคะ
แล้วตอนแตก
แตนต่อยพระไปหกแม่ค่ะ เมื่อวานนี้ ก็ไปทำให้เขาตกใจ
อันนั้นไหนว่าทางเองเนาะ
แต่วันนี้ เราก็ขออนุญาตเพื่อนนะคะ
สามครั้ง อาจารย์ก็เอาไปไม่ฟังเหรอ เพราะว่าทำเราต้องขึ้นมาแดดต่อ ขึ้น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 
โอเคค่ะ เมื่อวานนี้เราทำมาถึงนี่ วันนี้เราก็ทำให้จบเลย เราก็ทำให้สำเร็จเลยนะคะ
เพิ่นมาดูเอาแล้ว
เรา
เอาขยะ
ทำสำเร็จแล้วเราก็ไปนั่งจดของยาย เราต้องส่งของแล้ววันนี้ เราทำเสร็จแล้วเราก็กลับใช่ไหมยายไป
ค่ะกลับจ้ะ
เขียนชื่อ
อะไร นั่งเดี๋ยวมาตั้งไว้มีทูบอ่ะ
เหลือแต่ข้างในโบสถ์นะคะ อาจจะเป็นพรุ่งนี้ค่ะ เพราะต้องไปเขียน รายการอาหารอีก ส่ง ไปตลาด ถ้าใครเข้ามาดูแล้วก็อย่าลืมเมตตากดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เข็มทอง ชาแนล ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจค่ะ ขอให้ เอฟ ซี ทุกคนจงมีแต่ความสุข ความเจริญ ปรารถนาสิ่งใด ถ้าไม่เบียดเบียนตนเองและไม่เบียดเบียนผู้อื่น สิ่งนั้นจงประสบผลสำเร็จนะคะ และเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ